สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับเรามาพบกันในวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ก็แรม 2 ค่ำเดือน 3 ปีขาลนะครับทาง GoldAround.com ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ GoldAround ทางเว็บไซต์ GoldAround.com รวมถึงทาง YouTube GoldAround แล้วก็ทาง Telegram นะครับ GoldAround G O L D A R O U N D นะครับก็เข้าไปติดตามข่าวสารกันได้นะครับเรามาดูภาพรวมทองคำเมื่อวานนี้กันดีกว่านะครับก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแรงนะครับ โดยตลาดปิดก็ขึ้นมาร่วมๆ30 ดอลลาร์ทีเดียวโดยราคาก็เมื่อวานนี้ก็ได้ฝ่าทะลุแนว 1,900 ดอลลาร์ ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 1,901 ดอลลาร์นะครับซึ่งสูงสุดในรอบ 8 เดือนทีเดียวแต่ก็ยืนไม่ได้นะครับก็อ่อนตัวเล็กน้อยนะครับลงมาปิดตลาดที่ประมาณ 1,898 ดอลลาร์ก่อนที่เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมานะครับของวันนี้ราคาก็จะลดลงมาแตะแถวประมาณ 1,890 ดอลลาร์ซึ่งจะต้องมารอดูว่าจะย่อลงมาขนาดไหนนะครับจะย่อลงมา เพื่อสะสมพลังในแค่นี้หรือว่าจะย่อแล้วก็จะย่อเลยนะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์กันเพราะว่า ถ้าเกิดย่อลงหลุด 1890 ลงมาได้นี่แนวรับแถว 1,884 แล้วก็ 1,880 ดอลลาร์ก็ยังแข็งแรงนะครับยังแข็งแรง ส่วนแนวต้านเองก็ต้องรอดูว่าทองคำในสัปดาห์นี้จะปิดตลาดเหนือ 1,900 ได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่า ทะลุไปได้แนวต้านแข็งๆต่อไปก็คือประมาณ 1,903 1,906 แล้วก็ 1,916 ไปเลยนะครับแต่ indicator ที่เราใช้จับสัญญาณการเคลื่อนตัวของทองคำก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับอาจจะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับซึ่งทาง GTGO บริษัทค้าทองในเมืองไทยเองก็มองว่าราคาทองคำได้ทะลุพุ่งแรงนะครับทะลุ 1,880 ดอลลาร์ ก็ช่วงนั้นก็คือเป็นการที่มีข่าวรัสเซียแล้วก็ขัดแย้งกับยูเครนแล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนนะครับแต่ราคาทองคำตอนนี้เองก็กำลังติดแนวต้านสำคัญที่ 1,900 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่ RSI ก็ให้สัญญาณ bearish divergence อย่างไรก็ดีนะครับแรงซื้อกำลังยื้อให้ราคายืนเหนือ 1,900 นะครับซึ่งจะต้องจับตาในช่วงบ่ายวันนี้ว่าแรงซื้อยัง จะมีอยู่หรือไม่นะครับ นอกจากนี้ทาง GT Go มองว่าถ้าไม่มีข่าวจากยูเครนเพิ่มเติมสิ้นวันนี้ราคาก็อาจจะปิดต่ำกว่า 1,900 ดอลลาร์นะครับ ส่วนคำแนะนำการลงทุนก็รอให้ราคาย่อมาใกล้ๆสัก 1,880 ดอลลาร์ก็ค่อยซื้อก็น่าจะดูดีนะครับ มาดูความคืบหน้าของปัจจัยหนุนหลักทองคำในช่วงนี้ก็คือสงครามระหว่าง รัสเซียยูเครนแล้วก็สหรัฐนะครับต้องย้ำนะครับว่าตอนนี้เป็นสงครามข่าวนะครับเป็นสงครามข่าวเพราะสงครามจริงก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ดูเหมือนว่าสหรัฐจะได้เปรียบในสมรภูมินี้อย่างชัดเจนนะครับโดยทนข่าวก็จะออกมาจากของการยิงปะทะกัน นะครับระหว่างกองกำลังยูเครนกับทางฝ่ายสนับสนุนให้ ยูเครนเข้าร่วมกับรัสเซียนะครับขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดน ก็พูดย้ำอีกครั้งว่าเป็นไปได้สูงมากที่รัสเซียจะบุกยูเครนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าทำให้รัสเซีย ตอบโต้ทันทีด้วยการไล่ทูตสหรัฐออกนอกประเทศเลยนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับเมื่อวานนี้นายแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ได้กล่าวในการประชุมฉุกเฉิน ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ว่ารัสเซียเตรียมการโจมตียูเครนด้วยอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง และการโจมตีจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับผมระบุว่ารัสเซียได้ตรึงกำลังทหารกว่า 150,000 นายตามแนวชายแดนยูเครนนะครับรวมทั้งมีกำลังทหารในเบลารุสและก็ คาบสมุทรไครเมียที่พร้อมจะโจมตียูเครนอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนายแอนโทนี บลิงเกน ยังได้ท้าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับให้ประกาศอย่างชัดเจนต่อชาวโลกว่ารัสเซียจะไม่ทำการโจมตียูเครนนะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูว่าจะมีการตอบโต้จากทางรัสเซียอย่างไรบ้างแล้วก็ข่าวที่รัสเซียพูดออกมาจะได้สู่ออกสู่โลกภายนอกหรือเปล่านะครับ จากสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนเองทำให้ในรอบนี้นะครับเม็ดเงินก็ได้ไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแต่ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐก็ปรับตัวไม่มากนะครับ ที่สำคัญคือสกุลเงินคริปโตก็ร่วงกันระนาวโดยรอบนี้เองนักลงทุน เลือกถือทองคำนะครับแต่สัญญาณที่จะยืนว่าราคาทองคำจะ เป็นจุดเปลี่ยนขาขึ้นอย่างแข็งแรงที่แท้จริงแล้วจะเดินหน้าต่อไปก็ต้องยืนเหนือ 1,900 ดอลลาร์ให้ได้ด้วยนะครับ นอกจากเรื่องสงครามข่าวเมื่อวานนี้แล้วนะครับราคาทองคำก็ยังได้แรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่อ่อนแอนะครับโดยตัวเลขผู้ขอยื่นสวัสดิการว่างงานครั้งแรกในสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่มขึ้น เป็น 23,000 รายนะครับสู่ระดับ 248,000 รายก็แสดงว่า คนว่างงานก็เยอะมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เมื่อวานธนาคารกลาง สหรัฐสาขาฟิลาเดลเฟียเองก็ได้เผยดัชนี ภาคการผลิตในภูมิภาคมิดแอตแลนติกนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ก็ลดลงสู่ระดับ 1.60 นะครับจากระดับจากที่เดือนมีนาคมอยู่ที่ระดับ 23.2 นะก็ถือว่าลดลงไปมากทีเดียว วันนี้เองนอกเหนือจากเรื่องความเราต้องติดตามความคืบหน้านะครับสงครามรัสเซียยูเครนและก็สหรัฐแล้วก็ วันนี้สหรัฐจะมีตัวเลขประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับก็คือเรื่องของดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือน มกราคมโดย Conference Board นะครับโดยตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% นะครับจากที่เพิ่มขึ้น 0.8% ในเดือนธันวาคมนะครับก็ น่าจะเป็นแรงหนุนของราคาทองคำอีกเหมือนกันนะครับก็จะต้องมารอดูว่า วันนี้จะยืนเหนือ 1,900 ได้หรือเปล่านะครับปิดวันแล้วเกิดยิ่งปิดสัปดาห์เหนือ 1,900 ได้โอ้โห ภาพรวมการขาขึ้นก็ยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับนี่ก็คือเป็นภาพรวมคร่าวๆ ที่เรานำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ำๆถ้ามีอะไรความคืบหน้าสำคัญเราก็จะนำมาฝากกันต่อไปนะครับก็ยังไงก็ติดตามได้นะครับทางเพจ Go Around นะครับทางเว็บไซต์ goaround.com ทาง YouTube Go Around ทาง Telegram Go Around นะครับ GOLDAROUND นะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ